ก็ Yo what's up ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ มาอยู่กันในช่องของ Good TV Gamer นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเป็นประธานสโมสรของทีมต่างๆนะฮะ และโค้ชเราก็ผมก็ได้มีนามว่า โค้ชสมหมาย สมชายฮะโค้ชสมชาย มาดูกันว่ามีลีกไหนที่พร้อมให้ผมเข้ามั่งอันนี้ลีกตึงๆนะลีกตึงๆ ก็คือเราทีมนี้ ผมค้างว่ะ โอ้ย ทีมปารีสยื่นข้อเสนอมาให้กับผมว่ะ เชดมีตั้ง36ถ้วยฮะปารีส โอ้โห มีเนย์มาร์คีเลียนเอ็มบัปเป้ เมสซี่เอาเลยแบบเนี้ยอยู่เลยกับปารีส เฮ้ยเสียงเพลงโคตรตึง โอเคผมเรามาอยู่กับปารีสและมีใครยื่นข้อเสนอทางด้านอาร์แจกยื่นข้อเสนอซื้อเลียวเนลเมสซี่ฮะ ถ้ามึงซื้อได้กูให้เลยราคานี้70 ล้านพอตอนแรกไม่เอาแต่ว่าก็ยังจะยื่นต่อ ตอนนี้ผมมีอยู่49 ล้านนี่ ตอนเนี้ยผมมีตึงๆแล้วเนย์มาร์เอ็มบัปเป้เมสซี่ตอนนี้ผม ไม่ต้องซื้ออะไรอะตอนเนี้ย เดี๋ยวผมตั้งการเทคนิคก่อน เทคนิค no ฟรีคิกผมไม่เอาเอาคนนี้ ผมชอบอะรุด กัปตันเมสซี่ไป โอเค Let's get stadium ไม่ค่อยตึงมาก เราซื้อโรนัลโดมาเข้าร่วมทีมดีกว่าเว้ย ซื้อโรนัลโดมาเข้าร่วมทีมดีกว่า เราซื้อโรนัลโดมาเข้าร่วมทีมดีกว่าเว้ย นี่เว้ยคริสเตียโนโรนัลโด13 ล้านทีมเราเต็มเว้ยโอ้ต้องขายนักเตะว่ะ เมสซี่กำลังอยู่พอดีเลย หยอกเล่นกูไม่ขายกูไม่ขายผมไม่ขายผมไม่ขาย ถ้าผมขายขึ้นมาแล้วผมโดนผู้คนกระทืบแน่เลย เฮ้ยเซโยรามอสอ่ะเฮ้ย เฮ้ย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  รามอสรามอสรามอสต้องมาแล้วรามอสอะรามอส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  ตอนนี้ผมขายตัว80ได้82ขายได้82ขายตัว82ดีกว่า ตัวเรตติ้ง82แล้วจะขายได้ตังค์เยอะ82นี่ไง24ล้านว้าว ปั๊บอาจจะยืดซื้อมา22ล้านไม่เป็นไร แต่เมสซี่กูไม่ให้ เมสซี่มันให้กำไรนะ51ล้าน อ้าว อีกนิดหนึ่งทีเดียวเอามาละ52มันไม่เอาแล้วมันไม่ยืดกับเราเลย มันเอาเท่านั้นแหละสุดๆแล้ว79อันนี้ยืดมา ตอนนี้ผมมีอยู่82ล้านด้วยตอนนี้ผมโคตรรวย เป้าหมายหลักของผมคุณรู้ไหมผมจะซื้ออะไร ผมจะซื้อโฟเดนมา โรนัลโดแล้วค่อยซื้อเพราะเราซื้อได้แต่ผมจะซื้อโฟเดน เควินบอย ไอพี่แกก็ตกยุคอะ ลูกแกมือดีเจพี่แกก็คอยสัตว์เลยอย่าไปคิดมากเลย หาโฟเดนไม่เจอ จอร์แดนเฮนเดอร์สันน่าสนใจหนุ่มนี้ โอเคครับผมพี่ไปหาชื่อดีกว่านะหรือพี่แกยังไม่ปรากฏก็ได้ ดี โฟเดน เป็นคนเดียวใครฟิลโฟเดน ไอ้หนุ่มนี่อยู่กับแมนซิตี้มันไม่รุ่งเว้ยมันไม่รุ่ง ไม่เอาว่ะ เอาอีกอันนี้ให้80ล้าน โอ้ กูเหลือ1ล้านนะเฮ้ย มึงล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยกูเหลือ500,000เลย ก็เหลือ500,000เฮียเอา เด็กฟอร์มยังไม่ดีอ่ะ แต่ฟอร์มพี่เกเข้า กองกลางได้เลยนะ ซื้อโรนัลโดต่อขายนักเตะแล้วซื้อโรนัลโด ตอนนี้ผมจะขาย ซิโยรามอสเฮ้ยไม่เอาไม่ขายไม่ขาย ผมจะซื้อโรนัลโดมาเข้าร่วมทีมก็คือพี่แกอีกไม่กี่ฤดูกาล3ฤดูกาลพี่แกก็จะแขวนสตั๊ดเลยในเกมเนี้ย ฮาคิมี่อ่ะทำโดนดูจุดห้าไม่ใช่ ผมว่าผมจะขายอันนี้ตัวนี้ ฮาโก้ นั่นแหละ ฮาโก้ นี่ไง12 ล้าน ก็น่าสนใจ ขายไป อันนี้หยิบมา11 ล้านใช้ได้ ไม่เป็นไรไม่ถึงตาย ส่วนตัวนี้ตัวสำรองเน้นๆอันเนี้ยเอามาเข้าร่วมทีมได้ ก็เอามาอยู่ในกอง แบบนี้ อันนี้ผมแทบไม่รู้จักเลยนะ เราได้โรนัลโดมาเข้าร่วมทีมแล้ว โรนัลโดตอนนี้ฟอร์มพี่กากกว่าเนย์มา เอลบัปเป้และเมสซี่เว้ย ผมจะให้โรนัลโด ผมจะให้มันมีกองหน้าแบบ4 ตัว นี่ไง ประมาณเนี้ย กองหน้าประมาณเนี้ย เอาเอ็มบัปเป้ตัวลุกแล้วกันโรนัลโดมา และ รุช เนย์มาร์ขึ้นมา ประมาณนี้ตำแหน่งนี้มาเคนยอสรามอสมาตรงนี้ ของเรามันเริ่มชิบหายแล้ว ประมาณนี้ ให้ปาเป้เป็นตัวลุกแล้วก็มาจัดทีมด้วย เมสซี่เนย์มาร์ใส่เบอร์ เมสซี่เบอร์10เนย์มาร์เบอร์10ให้ปาเป้ใส่เบอร์11ไม่มีใครยืดใส่ ให้ปาเป้ใส่เบอร์11และให้โรนัลโดใส่เบอร์7โอเคดูได้ขึ้นเยอะ แล้วก็ครับผม โค้ชคนเก่าเขาได้คว้าถ้วยคุณรู้ไหมกี่ถ้วย โอ้โห ลาลิก้า10 สมัย แล้วก็ขับเฟรนหรือของฝรั่งเศส14 สมัยซุปเปอร์คัพ11 สมัยลาลิก้า ทูเฟรน ฟรน1 สมัยโอ้โห นี่คือผมต้องคว้าของส่วนตัวให้กับเขาใช่ไหมเนี่ย ไปเข้าเล่นกันเลย ขอเปิดฤดูกาลแล้วก็ เราก็น่าจะได้แข่งซุปเปอร์คัพใช่ไหม เนมา เอ ฟักยู ได้บุกตั้ง12 ครั้งในคิดดูที โอเค บอกแล้วว่าต้องได้แข่งซุปเปอร์คัพแล้วจะได้คว้าถ้วยให้กับทีมเอ้าเอ็มบัปเป้ตายฮะ ไม่ถึงไม่ได้ 2 ล้านเอาไปเลยเอาไปเลย กูร้อนเงิน <laughs> โอเค ตอนนี้เอ็มบัปเป้ตายโหงเว้ย ตรงนี้มันตาย มาก แล้วก็มากลับใช้ 4-3-3 เดิม ในเมื่อที่เอ็มบัปเป้ตาย และกองกลางแล้วก็เอา คนที่อยู่ ประมาณนี้ เฮ้ยฟูนี่มันอยู่เบอร์นี้ไม่ได้ ผมไม่ค่อยสบายนะหลังจากสอบเสร็จผมก็เลยอาจจะมีแบบจามน้ำมูกนิดหน่อย เมสซี่ไม่ใช่ ลูกโทษต้องโรนัลโด อ้าวเลยเอาไป เซลรามอน นี่โรนัลโด โอเคเปลี่ยนให้กับ เสร็จละ เซลรามอนมึงใส่เบอร์นี้จริงเหรอวะ กูรู้ไม่เชื่อ <laughs> โอเคมาแข่งในรอบซุปเปอร์คัพเว้ย ได้เอ็มบัปเป้ในดันมาบาดเจ็บอีก ได้ลงแข่งตาเดียวบาดเจ็บเลยฮะโอ้ มาดูกันปารีสแข่งกับ ไนตันเหรอไม่ใช่ทีมอะไรก็ไม่ใช่ไหม เพราะผมไม่ใช่คนฝรั่งเศส เฟอร์มินยุสทำไมผมจับไอ้หมอนี่มาเล่นฟรีคิก ผมว่ามีความสัมพันธ์กับมันเว้ย และเวลาผมเล่นเกมใดอ่ะ ผมจะเอา มันเนี่ยมาตั้งเป็นคนฟรีคิกตลอดเลย เพราะฟอร์มแม่งฟรีคิกดีจัดบอกไว้ โรนัลโดก็ได้โชว์ประตูแรกในสีเสื้อของ ปารีสแซงต์แชร์แมนหรือ PSG ไม่ใช่ ก็ใช่ฮาคิมี่เหยียดขี้ ฮาคิมี่พลาดนะครับ เนย์มาร์ได้เป็นดาวเล่นไกลลูกโทษจากคริสเตียโนโรนัลโด <coughs> เข้าแล้ว เข้าไปตรงก้นตะข่าย ปั๊บมาแบบนี้เขาได้ของฮาคิมี่เสียบไม่โดนรามอสเสียบโดนเน้นๆ <coughs> อาจจะมีแบบไอหรือเจ็บคอสักนิดหน่อยนะ โฟเดนปั่นโค้งๆทำเป็นประตู คุณดูลูกดิครับ ปั่นโค้งๆทำเป็นประตูเลยโฟเดนนี่สุดยอดเลย จากด้าน PSG มาจากทางด้านเฟอร์มินรุช ปั๊บโอ้โหปัดได้ฮะ รุชหรือรัดนะ แต่ผมจะเรียกมันว่ารุชเพราะผมชอบเรียก final นะเรา final เราได้บุกอีกครั้งจากทางด้านของฮาคิมิ ฮาคิมิปั่นโค้งๆทำเป็นประตู ฮาคิมิปั่นโค้งๆโคตรสวยและทำเป็นประตูอย่างทันที ตอนนี้ทางด้านของ นาตานไม่ใช่ โอเค PSG ได้บุกอีกครั้ง จากฮาคิมิ มาเลย โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะตอนนี้ก็จะหมดแล้วฮะ จะหมดเวลา จบเกมครับผม มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไร มันได้เกิดอะไร ชูถ้วยสิครับ เออโห เป็นสมัยที่ 12 ให้กับทีมเป็นที่เรียบร้อย